สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการป้องป่วยพบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ของเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สัญญาณไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนก็จันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้าถึงหกโมงเช้าเราพบกันเป็นประจำประจำนี้ครับ ทำยังไงไม่ให้ป่วยสำคัญมาก โดยเฉพาะตอนนี้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยครับ ปรากฏว่ามันกลายพันธุ์ไปเยอะแยะหมดน่ากลัวทีเดียว คราวนี้มันมาแบบ ตอนแรก มาตอนแรกว่า มันติดเชื้อเร็ว แต่คนตายน้อย คราวนี้มันมาใหม่ครับ ติดเร็วตายเร็วด้วย ก็ทำให้ทั้งอเมริกาทั้งบราซิลทั้งอินเดีย กำลังปวดหัวเป็นอันมากกับ โควิดกลายพันธุ์ โควิดกลายพันธุ์ก็เป็นเหตุให้ เจ้าวัคซีนที่หลายบริษัทความจริงทำกันหลายบริษัทแต่ทำสำเร็จแล้วจะสามารถจัดจำหน่ายได้ที่เราเห็นก็มีเท่าไหร่ละแอสตราเซเนกา นะ ของไฟเซอร์ ของโมเดอร์นา ก็นี้ของอเมริกาทั้งสองอัน แล้วเสร็จแล้วก็มา ของจีนสองอัน ของรัสเซียสปุตนิกห้า ก็ได้แถวๆนี้แล้วก็ แน่นอนไม่พอหรอก ไม่พอก็ มันก็จะเป็นตลาดของผู้ขาย เราผู้ซื้อก็ลำบากหน่อยแต่เพิ่นเราโชคดี ที่แอสตราเซเนกานี่เรามีสัญญาจ้างผลิตอยู่เขาจ้างเราผลิต นะครับก็ประเทศไทยก็ ค่อยชั่วหน่อยเพราะว่า ถ้าเราทำเองขายเองมันก็ง่ายกว่าเราไปเข้าคิวขอซื้อเขาอะนะ อย่างนี้ก็พวกเราก็ค่อยๆว่ากัน แต่อย่างไรก็ตามจำนวนยอดจะเห็นว่าของเรานี่ ยอดเป็นหลักพันแล้วนะครับ ยอดหลักพันทีนี้มันก็มีเรื่องหนึ่งที่พวกเราก็ต้องอย่าไปกังวลมากคือ ที่ตรวจอย่างเข้มงวดนะ เจ็ดร้อยแปดร้อยคนนะ ส่วนมากก็อยู่ที่ สมุทรสาคร ตรงนั้นมีแรงงานพม่าอยู่เป็นหลายแสนคน แล้วสมัยก่อนเราไม่ได้ตรวจลึกเข้าไป พอไม่ตรวจลึกเข้าไปมันก็กลายเป็นว่าเราก็มีแค่ สองสามร้อยไม่ถึงดีหลักหน่วย แต่พอคราวนี้เราต้องตรวจลึกเข้าไปคืออย่างนี้ครับ ตอนแรกๆตอนนั้นไม่ไม่ต้องลึกก็ได้เพราะว่าตอนนั้นแรงงานพม่าเขายังไม่มีเชื้ออะไรพวกนี้หรอก ในประเทศเขาแทบไม่มีผู้ป่วยเลย แต่คราวนี้เผอิญครับ เจ้า อินเดียอินเดียไปเอาเชื้อกลายพันธุ์มาจากอังกฤษ แล้วจากอังกฤษก็เข้ามา ทางพม่า แล้ว จากพม่า ก็มาไทย ตรงนี้น่ากลัวมากเลยครับ เพราะแรงงานไทยที่ไปไปมามาเยี่ยมญาติไปเยี่ยมญาติมาเนี่ย ก็มาอยู่ที่สมุทรสาครจะเยอะ เพราะแรงงานพม่าเขาว่าอยู่สมุทรสาครสักสี่แสนนะ ตอนนี้เราก็ตรวจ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 ว่ายังขาดอยู่แสนหนึ่ง เราก็ต้องตรวจให้หมดเลยครับ ตรวจแบบตรวจแบบทุกคนเลย เราจะเห็นว่าข่าวที่ ผู้คนที่เข้าไปตรวจเห็นไหมครับ เขาใช้ เขาใช้โรงเรียนแพทย์เข้าไปตรวจ ก็คง คงใช้นักศึกษาแพทย์นะต่ออะไรนะ ต้องตรวจให้ครบ สมมติว่าแสนคนนะนะ ถ้าเก่งๆ ถ้าแบบจีนนะวันละหมื่น สิบวันก็ได้แสนคน แต่เขาเราของเราคงไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แต่จำนวนที่เราพบเนี่ย เอ่อ หลักพันเนี่ยนะครับ ก็แปลว่า ผู้ที่เข้าไปตรวจก็ต้องเยอะพอสมควร เพื่ออะไร เพื่อเราตรวจให้ครบให้หมดเลยครับ แล้วก็ ถ้ามี มีแอบแฝงอยู่ เราจะได้จัดการดูแลให้เรียบร้อย ให้ไปเป็นตัวติด ติด แต่ทีนี้มาถึงคนไทยครับ คนไทยกันเองเนี่ยครับ ก็ตอนนี้ เห็นไหม จัดงานวันเกิดอีกแล้ว จัดงานวันเกิดอีกแล้ว แล้วก็ไม่บอกข้อเท็จจริง ไม่บอกข้อเท็จจริง ตามไปดู ก็ตรวจลึกลงไปก็ได้ ยี่สิบสาม วันนี้เพิ่มอีกสอง ยี่สิบห้า แล้วก็ ที่ ต้องตรวจอย่างเข้มงวดอีกจำนวนหลายสิบ แล้วยังต้องตรวจอีกหลายร้อย อันเนี้ย อันนี้มาอันเดียวกันกับข่าว ข่าวนั้นจำได้ไหมครับ ข่าวของเราอ่ะ ที่ครั้งแรกอ่ะ ที่สนามมวย แล้วก็มาที่ทองหล่อนะ เราก็ตาม ตามจนได้หมดอ่ะ ก็จะควบคุมได้ ตอนนี้ในกรุงเทพเราก็ ที่จัดงานวันเกิดเนี่ยครับ ก็มาอีกยี่ เขาว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหม แล้วก็ตรวจอีก เดี๋ยวคง คงมีครับ ก็ ก็ ปรากฏว่าหลวงให้ข่าวว่า เขาจะให้ เขาจะดำเนินคดี สำหรับพวกที่ ให้การเท็จ คือ ให้การไม่อยู่ ไม่ได้อยู่กับร่องกับรอย เขาจับได้นะครับ นะ คนที่ไปงานวันเกิดวันนั้นน่ะ มันหลายสิบคน แล้วคุณไปไหนไปไหนอีกทีนี้ แล้วเขาที่เขาอยากรู้ไปไหนไปไหน เพราะเขาจะได้ตามไปไง ไม่รู้คุณเอาเชื้อไปใส่ใครมั่ง ที่ต้องถามที่สุดเลยเขามี พ่อแม่ยังอยู่ไหม ไปเยี่ยมพ่อแม่ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เพราะว่าพวกนี้ก็อายุสัก สามสิบสามห้าพ่อแม่ก็อายุสักหกเจ็ดสิบละ ถ้าไปติดกับพ่อแม่นะ หนุ่มสาวไม่ค่อยเสียชีวิตแต่คนสูงอายุจะเสียชีวิต เพราะฉะนั้นที่ใครได้ยินผมนะครับอย่าไปปิดบังครับบอก บอกให้หมดเขาจะได้ตามไปหาไม่ให้มันไม่ให้ เกิดการเสียชีวิตอย่างน่าเสียดายถ้ารู้รักษาก่อนมันก็รอดนะ แต่ทำไมนั้นก็โอ้ลำบาก เนี่ย เหตุอย่างนี้ในประเทศไทยก็กำลังถ้าวงเนี้ยวงวันเกิดเนี่ยอยู่ อยู่ได้ก็เหมือนกับข่าว ทองหล่อสนามมวยอยู่ได้แล้วก็สงบ สงบก็ทาง สมุทรสาคร นะ เพื่อนเพื่อนสมุทรปราการสมุทรสงคราม ตอนนี้ใกล้ๆจะปลดล็อกละแต่สมุทรสาครยัง พอตรวจลึกลงไปยังมีเจออยู่ ก็ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากเราตีวงได้เรียบร้อยเนี่ยผมว่า เจ้าตลาดกุ้งอ่ะเดี๋ยวก็เปิดได้ละ เห็นไหม ถ้าหากคนไทยสามัคคีกันสักอย่างดูแลกันอย่างจริงๆจังๆทำมาค้าขายก็ทำได้ตามปกติ แต่ถ้าไปแอบแอบซ่อนๆก็ไม่ไหว ตอนนี้ที่กลัวก็กลัว บ่อนนะครับ ถ้าใครรู้จักธรรมชาติของบัตรของเรานะเรื่องบ่อนเนี่ย ให้มีโควิดกี่ร้อยโควิดก็ไม่กลัวครับ เราไม่รู้เขาส่งสัญญาณกันยังไงนะ ตรงนั้นมีตรงนี้มี ไปหมด นะ พอมีพวกเดียวพวกตุ๊กตุ๊กพวกอะไรนี่รู้หมดวินมอเตอร์ไซค์รู้หมดอยู่ไหนอยู่ไหน ตำรวจไม่รู้ <laughs> ในอย่างเงี้ยครับก็ต้องเอาว่ากัน แต่ทีนี้ให้รู้นะครับ มีหลายหลาย ท่าน ท่านไม่ได้ไปเล่นพนันในบ่อนหรอก ท่านไป คือไปเสิร์ฟ ข้าวเข้าในบ่อนนะนะดูแลเขา เช็ดโต๊ะเช็ดอะไรเงี้ยปรากฏว่า เสร็จแล้วท่านกลับไปเยี่ยมพ่อแม่เอากลับกลายเป็นเอาโควิดจากบ่อนไปติด พ่อแม่น่าสงสารจริงๆแล้วเขาก็หาว่าจะดำเนินคดีว่าไปกลุ่มเสี่ยงเขาบอกมันไม่เห็นว่ามันเสี่ยงที่ไหน คือตอนที่เขาอยู่ในบ่อนนะเขาไม่รู้ว่ามันติดได้ พอพอกลับบ้านก็เอาไปติดพอดีพอดี ก็เอาก็บอกให้รู้นะครับถ้าทำงานในบ่อนนะ ถ้าหาก ตอนนี้ยังมีอยู่ก็ให้รู้เถอะไอ้บ่อนตอนเนี้ยมัน มันแพร่เชื้อได้ดีมากเลยคือตอนแรกไอ้ชุดแรกอ่ะ มันติด ไม่มันติดไม่ยากไอ้ติดง่ายไม่ไม่ใช่ติดง่ายติดยาก แต่คราวนี้ติดง่ายติดง่ายแล้วยังไม่แสดงอาการอีก แต่เอาไปแพร่เชื้อได้อ่าอันนี้น่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นทำอาจจะทำมา เป็นผู้รับใช้อยู่ในบ่อนอยู่ก็ตอนนี้เพลาๆไป เอาไว้มันเลิกแล้วต่อกันไปก่อนเนาะ แต่ที่พวกที่อยากได้เสียเนี่ย มัน ลำบาก ลำบาก นะครับ ชีวิต เราเองก็ไปเล่นได้เสียก็สนุกสนานไปแต่ว่าถ้าเอาเชื้อไปติด คนในบ้านในครอบครัวก็น่าเสียดายเนาะ อ่ะเดี๋ยวแล้วเราก็มาพูดถึงอเมริกา อเมริกายอดยังขึ้น ขึ้นมากๆด้วยแล้วเขาก็กำลังทำตัวเขา คือเจ้าวัคซีนที่เขาใช้อยู่ก็เผอิญวัคซีนของ ของเขาเองมีอยู่สองตัวเป็นสูตรใหม่ และมีอาการแพ้อย่างรุนแรง อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การฉีดวัคซีนของอเมริกาทำได้ช้าลง คือถ้าหากมีแต่แพ้แบบผื่นคันเจ็บนิดหน่อยมีไข้อันนั้นก็โอ้พยาบาล นาทีนึงอาจจะฉีดได้สามคนห้าคน แต่พอป้องกันต้องต้องช็อกเผื่อมีช็อกมีอะไรเนี่ย เขาบอกคนหนึ่งแปดนาที แปดนาทีแบบฉีดแล้วนะ ต้องนั่งอยู่ในห้องก่อนนะครึ่งชั่วโมงแล้วถึงจะกลับบ้านได้ อย่างนี้มันก็แออัดใช่ไหมคนมาก็ไม่สามารถพูดพับพูดพับไปได้เลย แต่อย่างนี้ก็ต้องทำครับเพราะว่า ถ้าเกิดช็อกขึ้นมาเสียชีวิตเอาจริงๆนะ อ้าวทีนี้เราก็มาว่า ว่าต่อว่าอะไร เวลาเราดูแลกันนะนะ ก็สำคัญนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็ จะยังไงอ่ะ ก็จะลำบากลำบนนะใช่ไหม ทีนี้ผมก็อยากจะบอกพวกเราอีกอย่างหนึ่งว่า ประเทศรอบนอกเนี่ยโดยเฉพาะมาเลเซีย ยัง เพิ่มเป็นวันละพันวันละพัน แต่ทางพม่าดีดีดีขึ้นเยอะละ เราต้องให้พม่าดีเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าแรงงานเราที่ส่งไปส่งมาเนี่ย ถ้าเผื่อเขาไม่มีเชื้อไม่มีอะไรก็เออ จะได้ค่อยยังชั่วหน่อย ตอนนี้ใครไม่ไม่ทำงานรับเหมาก็จะรู้ งานรับเหมานี่แรงงานพม่ากลับไปเยอะนะครับ เขาทำให้แรงงานในเมืองไทย แรงงานพม่าที่ทำงานก่อสร้างรู้ไหมวันนี้ต่อวันนะครับ จากสามร้อยกว่าบาทเป็นสี่ร้อยกว่าบาท ก็เรียกว่า นายจ้างแอบแย่งประมูลตัวกัน ก็ เราก็สาธุสาธุให้มันทุกอย่างเรียบร้อย แรงงานพม่ากลับมาทำงานในเมืองไทยได้ตามเดิมเออ ก็จะผ่านไปอีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ ถ้าหาก ดีๆแล้ววัคซีนเราก็ ทำเรียบร้อยนะครับ ทัวร์ทัวร์มาเมืองไทยเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นพวกเราก็ ต่างคนต่างดีนะใช่ไหม อ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเล่ากันต่อว่า เสร็จแล้วตรงเนี้ย ล่าสุดครับ ล่าสุดของล่าสุด อันนี้ลงอยู่ใน เขาเรียกว่า นิตยสาร Lancet แหละ ข้อมูลที่ลงมาใน Lancet เนี่ยเป็นเรื่องที่ทาง วิทยาศาสตร์เขาตรวจเรียบร้อยความถูกต้องความสมบูรณ์ไม่เป็น fake news นะก็มาเขามาลง เขาลงอย่างนี้ครับ เขาพบว่าอย่างนี้ ทางจีนเนี่ยเขาตามดูคนไข้ที่หายจาก โควิดแล้ว หลังจากหายแล้วอีกหกเดือนเลยนะ ตามอีกหกเดือนว่าเป็นอย่างไร เขาก็ดูละเอียดเลยนะ พอเขาแบบจีนอ่ะ ไอ้เรื่องหนึ่งที่ต้องดูแน่ๆเลยคือ ดูอุจจาระครับ อุจจาระบอกโรคเนี่ย เขาดูเลย แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่า คนที่ติดโควิด แล้วหายจากโควิด เขาตรวจ ตรวจ อุจจาระมาเพาะเชื้อ ดูเจ้า แบคทีเรียตัวดีในลำไส้พวกแลคโตบาซิลัส แลคโตบาซิลัสนะครับ บิฟิโด แบคทีเรียเนี่ย มีเยอะไหม ปรากฏว่าถ้า คนไหน ที่ติดโควิดแล้ว แบคทีเรียสองตัวนี้ลดลง พอลดลงคนไข้ ที่หายจากโควิด นะฮะ ที่หายจากโควิด ก็มักจะมีอาการติดเชื้อง่ายๆ ติดเชื้อได้ง่าย ก็เรียกว่าเจ้าแบคทีเรียตัวดีมันลดลง แต่ลดลงเพราะอะไรยังไม่รู้ รู้แต่ว่าถ้าหลังจากหายโควิดแล้ว เจ้าพวกนี้มันลดลง ก็เลยเริ่มมีการแนะนำ ให้รับประทานอาหารที่มีกากใยที่เป็น อาหารให้เจ้า แลคโตบาซิลัส หรือ เจ้า บิฟิโด แบคทีเรีย ทีนี้มันก็มีสองแนวคิด มีสองแนวคิด แนวคิดหนึ่งก็กินเลย กินแบคทีเรียพวกนี้เลย เขาเรียกโปรไบโอติก ไอ้พวกที่เราขาย นมเปรี้ยวทั้งหลายที่ขายอยู่ ที่ประดิษฐ์ประดอยหน่อยก็เขาต้องมีสมาชิกเขาเป็นคนขาย ที่ต้องแช่เย็นเสมอ เพราะเป็นเชื้อเป็น แต่ผมเห็นของเราตอนนี้ก็มาเยาวชนไทย ก็ใส่เจ้ากระปุกยา เจ้านมเปรี้ยวขายบนถนนนะครับ แต่เธอไม่ได้ไม่ได้แช่น้ำแข็งไว้ เจ้าเชื้อเป็นมันคงตายหมดอะตอนที่เดินบนถนนนะนะ ของ ของดั้งเดิมเขาก็ ต้องมีของเขาที่อยู่ใน ในกล่องแดงๆเขาอ่ะ อันนั้นอ่ะเขาเขาต้องเย็นตลอดเนี่ย อันนั้นเป็นโปรไบโอติก กินไปแล้วก็ เขาว่ามันก็หลุดลอดไปถึงลำไส้ใหญ่ได้ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องราว แต่ว่ามีด็อกเตอร์ฮิโรมิชินยะ ท่านไม่ค่อยให้เครดิตกับนมเปรี้ยวเท่าไหร่ท่านบอกว่า ไอ้นี่มันเป็นอาจจะดูดูหน้าตาเดียวกันนะแต่ว่า แบคทีเรียประจำถิ่นเขาอะคือแลคโตบาซิลลัสนี่แหละ มันมีแบคทีเรียประจำถิ่น ถ้าเรากินไอ้ของใหม่เข้าไปมันไม่รับอะฮะกว่าที่มันจะรู้เรื่องกันนี่คือ ดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะท่านให้เหตุผล โอ้เกิดวิวาทะกับพวกนักจุลินทรีย์ของไต้หวัน ว่าพูดอย่างนี้ได้ไงซีซัวอะไรเงี้ยนะครับ ดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะท่านก็ไม่ได้เถียงอะไรด้วยท่านบอกว่า ก็ของเรามันก็มีอยู่แล้ว เราก็ให้อาหารมันสิ แปลว่าท่านจะให้พรีไบโอติกคือให้อาหารแบคทีเรีย ท่านก็บอกว่ามันก็แค่ให้กากใย อาหารที่เป็นกากใยอะนะ ก็พวกอินูลินอะไรพวกนี้ก็ว่ากัน แต่จริงก็กินผักทั้งหลายแหละ ผักสดผักดองมันได้หมด ของ ของญี่ปุ่นของเกาหลีเขามีไอ้ ผักทำนอง ผักดองนะนะพวกกิมจิอะไรเงี้ยนะครับ ของเราก็เมืองไทยเราก็มีผัก ผักจิ้มน้ำพริกทั้งหลายผักส้มผักเสี้ยนซึ่ง หมอไทยไม่ค่อยนิยมให้กินเพราะว่าก็ถือว่ามันดองเกลือ อ่ะค่อยว่ากัน แต่ทีนี้ มันก็มีเรื่องราวที่ เราต้องดูแลกัน อย่างไรก็ตาม ถ้าเราอยากจะให้ แบคทีเรียตัวดีในลำไส้เรามันเจริญเติบโตและอยู่แข็งแรงเราก็ต้องดูลำไส้ใหญ่เราให้มันสะอาด อย่าให้มันมีอุจจาระค้างค้างเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง นะชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอ เราก็เดินทางแบบดอกเตอร์เกอร์สัน เราก็สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ สมัยก่อนก็วันละหนแต่ตั้งแต่ดอกเตอร์ฮิโรมิชินยะแนะนำมาผมก็แนะนำต่อพวกเรา เอาเป็นเช้าเย็น นะครับ เช้าเย็นก็จะทำให้การค้างค้างของอุจจาระมันไม่มันไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง การขจัดสารพิษในร่างกายก็เป็นไปได้ด้วยดีแล้วแบคทีเรียตัวดีก็จะแข็งแรง ที่แบคทีเรียตัวร้ายนะครับมันจะอยู่ที่ปลาย ปลายลำไส้ใหญ่ส่วนที่จะถ่ายออกมาแล้วแหละไอ้ตรงนั้นนะครับ มันถ้ามีอุจจาระที่ยังเตรียมถ่ายและยังไม่ได้ถ่ายเพราะเราอั้นไว้เนี่ย ไอ้ตรงนี้ครับ เจ้าแบคทีเรียตัวร้ายมันจะไป ไปย่อยสลายอุจจาระโปรตีนที่อยู่ในอุจจาระนะออกมาเป็นสารพิษเยอะแยะ ทำให้เกิดเป็นสารเหม็นทั้งหลายแหละครับพวกแก๊สไข่เน่าพวกสเกโตสเกติลอินดออะไรพวกนี้เหม็นหมดเลยนะ ก็ให้รู้ว่าถ้ามันเหม็นขนาดนั้นนะ ระบบการล้าง พิษของร่างกายเราเสียหาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการมัน นะ จัดการมันก็จะปลอดภัยกว่า นะ ก็เล่าให้ฟังอันนี้ก็รีบด่วน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็จะยุ่งกันใหญ่นะ จะเห็นว่าในช่วงนี้ผมจะเน้นเรื่องการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ก็ที่พวกเคยทำมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ที่ไม่ได้ทำอยากจะอะไรก็คุยกัน นะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ